สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดวงดีพาโชคไว้ด้วยนะคะท่าน จะได้ไม่พลาดดวงดีแบบนี้ค่ะ เสริมดวงให้ปังหมอช้างแหนะวิธีทำบุญทั้ง สิบสอง ราศีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอช้างทศพรศรีตุลานักพยากรณ์ชื่อดังโพสต์เฟซบุ๊กแนะนำถึงการทำบุญเสริมดเริมดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของทั้ง สิบสอง ราศีมาดูกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทั้ง สิบสอง ราศีควรทำบุญรูปแบบไหนบ้าง ราศีมังกร ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ทำบุญงดเว้นเนื้อสัตว์กินเจ ราศีกุม ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา ราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสาม เมษายน ทำบุญไหว้พระปางนาคปรกหรือพญานาค ราศีเมษ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม ทำบุญร่วมสร้างอาคารวัดโบสถ์ ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน เน้นทำบุญที่หลากหลายสม่ำเสมอ ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม ทำบุญเกี่ยวกับสาธารณประโยชน์ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ทำบุญกับผู้สูงอายุคนชรา ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ทำบุญแสงสว่างไหว้ราหู ราศีกัน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบเจ็ด ตุลาคม ทำบุญถวายของที่เป็นคู่ ราศีตุล ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายน ทำบุญกฐินผ้าป่า ราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ทำบุญโรงพยาบาลถวายผ้าไตรจีวร ราศีธนู ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ทำบุญบริจาคโลงศพให้ชีวิตสัตว์ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมรับฟัง ขอให้ท่านที่กดติดตามแล้ว มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สาธุสาธุสาธุ